ลมพัดหวีดหวิว พัดเอาฝุ่นดินสีแดงอมน้ำตาลลอยฟุ้งไปทั่วทุ่งนาที่แตกระแหงเป็นริ้วๆ ต้นข้าวที่ควรจะเขียวขจีในฤดูฝน กลับยืนต้นเหลือง เหี่ยวเฉา เหมือนกับความหวังของลุงชู ชายวัย 50 ปลายๆที่นั่งก้มหน้าอยู่กลางแดดจ้า มือหยาบคร้านของเขากำสลากกินแบ่งรัฐบาลใบเก่าๆ ที่ยังไม่ได้ตรวจแน่น ลุงชูเป็นเกษตรกรที่ใช้ชีวิตอยู่กับผืนดินมาทั้งชีวิต เขาผูกพันกับมันยิ่งกว่าสิ่งใด แต่ช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความแปรปรวนของสภาพอากาศทำให้ชีวิตชาวนาอย่างเขา ต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างแสนสาหัส ปีนี้ก็เช่นกัน ฝนแล้งหนักกว่าทุกปีจนแทบไม่เหลืออะไรให้เก็บเกี่ยว หนี้สินพอกพูนจนท่วมหัว จากหนี้ธกสกลายเป็นหนี้นอกระบบที่ดอกเบี้ยโหดหินจนแทบหายใจไม่ออก เมียแกป้าสายก็เริ่มบ่นทุกวันจนลุงชูไม่อยากจะกลับบ้าน บรรยากาศในครอบครัวตึงเครียดจนลูกชายคนเดียว ไอ้เมฆตัดสินใจทิ้งนาไปหางานทำในกรุงเทพตั้งแต่ยังไม่จบม.ปลาย ทิ้งให้พ่อแม่ต้องเผชิญชะตากรรมตามลำพัง เอ็งมันไม่เอาไหนเลยชู ดูสิ ปีนี้ข้าวก็ไม่ได้ ยาฆ่าหญ้าก็ยังไม่มีใช้เลย แล้วจะเอาที่ไหนกิน เอาที่ไหนใช้หนี้เขา เสียงป้าสายบ่นตามหลังมาทุกครั้งที่ลุงชูจะออกจากบ้านไปทุ่งนา ลุงชูเข้าใจดี แต่เขาไม่รู้จะทำอย่างไร พยายามเท่าไหร่ก็ยังไม่ดีขึ้น จนในที่สุด ความคิดที่ผุดขึ้นมาในหัวเมื่อยามที่จนตรอกที่สุดก็คือ หวย มันเริ่มต้นจากคำชักชวนของเจ๊สมศรี แม่ค้าในตลาดที่แกมาขอซื้อปลาไปขายต่อบ่อยๆ เจ๊สมศรีเป็นคนมีน้ำใจ แต่ก็เป็นที่รู้กันว่าแกชอบเล่นหวยเป็นชีวิตจิตใจ แกมักจะมาเล่าเรื่องคนนู้นคนนี้ถูกหวยรวยเป็นแสนเป็นล้านให้ลุงชูฟังอยู่เสมอ พร้อมกับยื่นเลขเด็ด ที่ได้มาจากสำนักบ้ายหวยต่างๆ ให้ลุงชูดู นี่ลุงชู เห็นไหมคะ งวดที่แล้วไอ้กำนันบุญเพ็งมันถูกเลขท้าย2ตัวตั้ง40ใบ รวยไปเลย300,000กว่าบาท แกก็ลองซื้อดูบ้างสิคะ เผื่อฟลุก เจ๊สมศรีพูดพลางยื่นกระดาษแผ่นเล็กๆที่เขียนตัวเลขหวัดๆให้ลุงชูดู ตอนแรกลุงชูก็ไม่ได้สนใจอะไรนัก เพราะเขารู้ดีว่าการพนันไม่เคยทำให้ใครรวยจริง แต่เมื่อความกดดันถาโถมเข้ามาเรื่อยๆ จนแทบจะจมดิน ลุงชูก็เริ่มคล้อยตาม เขาเริ่มจากซื้อเลขท้าย2ตัวสัก 2-3 ใบพอเป็นพิธี งวดแรกไม่ถูก งวดสองก็ไม่ถูก แต่ความหวังเล็กๆมันเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เผื่อฟลุกคำพูดของเจ๊สมศรีมันก้องอยู่ในหู ช่วงบ่ายแก่ๆลุงชูเดินกลับบ้านด้วยท่าทีอิดโรย ดวงอาทิตย์กำลังคล้อยต่ำ แสงสีส้มแดงฉาบท้องฟ้า บรรยากาศในหมู่บ้านดูเงียบเหงา ผู้คนต่างก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเอง บางส่วนก็นั่งจับกลุ่มคุยกันเรื่องดินฟ้าอากาศ และราคาพืชผลที่ตกต่ำ พอถึงบ้าน ป้าสายกำลังโขลกพริกแกงอยู่ใต้ถุนบ้าน พอเห็นลุงชูเดินเข้ามาก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ไปไหนมาอีกแล้วลุง ไม่ไปดูน้ำที่บ่อปลาหน่อยหรือไง เห็นไหมแห้งจะหมดแล้ว เดี๋ยวปลาจะตายห่าหมด ป้าสายบ่นก่อนที่ลุงชูจะได้เอ่ยปาก ลุงชูไม่ได้ตอบอะไร เพียงแต่เดินไปนั่งบนแคร่ไม้ไผ่ที่อยู่ข้างๆ แล้วหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อออกมาดูอีกครั้ง เขาพยายามที่จะไม่ให้ป้าสายเห็น เพราะรู้ดีว่าป้าสายไม่ชอบเรื่องการพนันเป็นที่สุด วันนี้มีคนมาบอกเลขเด็ดหลวงพ่อคูณมาให้ด้วยนะลุง เขาบอกว่า3ตัวตรงๆเลยนะ เสียงไอ้แดงชายหนุ่มวัย30กว่าตอนลูกชายของป้าแหวนข้างบ้าน ซึ่งเป็นขาเดิมบ่อนไก่และบ่อนไพ่ในหมู่บ้าน เดินผ่านหน้าบ้านลุงชูแล้วตะโกนบอก ทำให้ป้าสายเงยหน้าขึ้นมองลุงชูด้วยสายตาขุ่นเคือง ลุงชูทำเป็นไม่ได้ยิน แต่ในใจกลับเต้นเรากับคำว่า3ตัวตรงๆ คืนนั้นหลังจากป้าสายนอนหลับไปแล้ว ลุงชูแอบหยิบสมุดบันทึกเล็กๆออกมา เขาเปิดดูหน้าที่มีตัวเลขขีดเขียนอยู่มากมาย ทั้งเลขท้ายที่ซื้อไปแล้ว เลขเด็ดที่เจ๊สมศรีให้มา และเลขที่แอบได้ยินจากวงสนทนาของชาวบ้าน เขาครุ่นคิดถึงความฝันเมื่อคืนที่เห็นงูตัวใหญ่เลื้อยผ่านหน้าบ้าน ซึ่งตามความเชื่อแล้ว งูมักจะให้เลขเด็ด งูเหรอ ลุงชูพึมพำกับตัวเอง แล้วรีบเปิดตำราทำนายฝันเก่าๆที่เก็บไว้ดู ความฝันที่จะพลิกชีวิตจากความยากจนไปสู่ความสุขสบาย เริ่มต้นจากเป็นเพียงแค่ความหวังริหรี่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความหวังนั้นกลับเหมือนยาเสพติด ที่กัดกินจิตใจของลุงชูทีละน้อย เขาเริ่มใช้เงินเก็บที่เหลืออยู่เพียงเล็กน้อย และบางครั้งก็แอบเอาเงินค่ากับข้าวของป้าสายไปซื้อหวยมากขึ้นเรื่อยๆ โดยหวังว่าสักวันหนึ่ง โชคชะตาจะเข้าข้างเขา ลุงชูเริ่มคุ้นเคยกับไอ้จ้อย เด็กหนุ่มที่เป็นลูกมือของเจ๊สมศรีคอยเดินรับแทงหวยใต้ดินในหมู่บ้าน ลุงชูไม่เคยบอกเรื่องนี้กับป้าสาย เขารู้ดีว่าถ้าป้าสายรู้เรื่องนี้ บ้านแตกแน่นอน แต่ความลับมักไม่มีในโลก วันหนึ่งป้าสายไปตลาดเพื่อซื้อของ จังหวะที่เดินผ่านร้านเจ๊สมศรี แกก็ได้ยินบทสนทนาแผ่วๆระหว่างเจ๊สมศรีกับลูกค้าคนหนึ่ง นี่ งวดนี้ลุงชูแกเล่นหนักนะเจ๊ แกบอกว่าฝันเห็นเลขเด็ดแน่ๆ หัวใจของป้าสายหล่นวูบ แกแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ลุงชูคนขยันที่แกรู้จักมาทั้งชีวิตกำลังติดหวยงั้นหรอ ความโกรธผสมความเสียใจแล่นไปทั่วร่าง ป้าสายรีบเดินกลับบ้านด้วยความร้อนรน ในใจเต็มไปด้วยคำถามมากมาย และความหวาดกลัวต่ออนาคตที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเธอ หลังจากที่ป้าสายได้ยินเรื่องราวของลุงชูจากเจ๊สมศรีที่ตลาด หัวใจของแกก็เต้นระรัวด้วยความร้อนรุ่ม แกเดินกลับบ้านด้วยเท้าที่หนักอึ้ง และใบหน้าบอกบุญไม่รับ เมื่อไปถึงบ้าน แกพบว่าลุงชูกำลังนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ที่ใต้ถุนบ้านกำลังใช้มือถูถูไถไถโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ชูป้าสายเรียกชื่อสามีเสียงดังลั่น จนลุงชูสะดุ้งเฮือกเรียบซ่อนโทรศัพท์ไว้ข้างตัว อะไรของแกสาย เสียงดังอะไรแต่เช้า ลุงชูตอบด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดตามประสาทุกครั้งที่ถูกขัดจังหวะ ไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้เรื่อง ฉันถามแกตรงๆเลยนะ แกเล่นหวยใช่ไหมป้าสายพูดเสียงเข้ม สายตาของแกจ้องลุงชูอย่างไม่ลดละคำถามเดียวนี้ราวกับเป็นสายฟ้าฟาดกลางใจลุงชู เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะแสร้งทำเป็นหัวเราะแห้งๆ หวยอะไรกัน ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปเล่นหวย ข้าวจะกรอกหม้อก็ยังไม่มีอยู่แล้ว ลุงชูพยายามปฏิเสธ แต่เหงื่อการเริ่มผุดขึ้นเต็มหน้าผาก อย่ามาโกหก ฉันได้ยินมากับหูตัวเองที่ตลาด ไอ้จ้อยมันมาเก็บโพยแกที่บ้านใช่ไหม เงินค่ากับข้าวที่หายไปเมื่อวาน ก็เอาไปซื้อหวยใช่ไหมป้าสายระเบิดอารมณ์ที่อัดอั้นออกมาคำพูดแต่ละคำราวกับค้อนทุบลงกลางใจ ลุงชูรู้ว่าความลับแตกแล้ว เขาเปลี่ยนจากท่าทีปฏิเสธ เป็นความโกรธเกรี้ยวเพื่อปกปิดความรู้สึกผิด เออ ฉันเล่น แล้วมันหนักหัวแกตรงไหนวะ แกก็เห็นอยู่ว่าชีวิตเรามันเป็นยังไง ทำงานงกๆไปมันก็ไม่พ้นหนี้ ฉันก็แค่อยากจะหาทางลัดให้ครอบครัวมันสบายบ้างไม่ได้หรือไง ลุงชูตะคอกใส่ภรรยา ความคับแค้นใจที่สะสมจากความยากจนและความกดดันทางการเงินปะทุออกมาเป็นคำพูดป้าสายถึงกับสั่นเถิมด้วยความโกรธและความผิดหวัง ทางลัดบ้าบออะไรของแก ทางลัดมีแต่จะพาเราลงเหว ถ้ามันถูกง่ายขนาดนั้น ป่านนี้คนในหมู่บ้านก็รวยกันหมดแล้วสิ แกคิดว่าเงินที่เรามีน้อยนิด มันเหลือพอให้แกเอาไปละลายเล่นเหรอชู เสียงสะท้อนจากลูกชายที่จากไป การทะเลาะกันครั้งนี้รุนแรงกว่าทุกครั้งในรอบหลายปี มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของความไว้ใจและความฝันที่แตกต่างกัน ป้าสายยืนคำขาดกับลุงชู ถ้าแกยังไม่เลิก ฉันจะโทรไปบอกไอ้เมฆให้มันกลับมาจัดการ เมื่อได้ยินชื่อไอ้เมฆลูกชายคนเดียว ลุงชูก็ชะงักไป ดวงตาของเขาอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด เมฆเป็นเหมือนความหวังสุดท้ายของครอบครัว เป็นเหตุผลเดียวที่ลุงชูต้องกัดฟันสู้ต่อ ไอ้เมฆทำงานเป็นกรรมกรก่อสร้างในกรุงเทพ ส่งเงินกลับบ้านได้บ้างไม่ได้บ้างตามแต่จะมีงาน แต่เขาก็พยายามโทรมาคุยกับพ่อแม่เสมอ เขาเคยเตือนลุงชูเรื่องการพนันอย่างหนักแน่นก่อนจากไป พ่อครับ พ่ออย่าไปยุ่งกับไอ้พวกหวยพวกบ่อนเลยนะพ่อ พ่อเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้ว ผมไม่อยากให้พ่อต้องมาเสี่ยงกับอะไรที่มันไม่มีทางเป็นไปได้ พ่อแม่รอผมนะ ผมจะรีบเก็บเงินมาไถ่นาให้เรา เสียงของลูกชายยังคงก้องอยู่ในหู ความรักและความละอายใจต่อลูกทำให้ลุงชูสงบลงชั่วขณะ เขาเดินหนีป้าสายขึ้นไปบนบ้าน ปล่อยให้บรรยากาศอึมครึมปกคลุมไปทั่วทั้งบ้านไม้เก่าหลังนั้น ยิ่งดิ้น ยิ่งจม การทะเลาะกันครั้งนั้นทำให้ลุงชูกลัว ป้าสายเก็บเงินที่เหลือไว้กับตัวทั้งหมด ไม่ยอมให้ลุงชูหยิบยืมไปอีกแม้แต่บาทเดียว แต่สำหรับคนที่ติดความหวังเหมือนยาเสพติด การหักดิบเป็นเรื่องยาก ลุงชูเริ่มหาทางอื่น เขาเริ่มยืมเงินจากเพื่อนบ้านที่พอจะมีฐานะ โดยอ้างว่าจะไปซื้อปุ๋ย ซื้อยาฆ่าแมลงเตรียมทำนาปีหน้า และที่ร้ายกว่านั้น เขาไปขอจำนำเล่มทะเบียนรถไถเก่าที่เหลืออยู่กับเสี่ยมานพเจ้าหนี้นอกระบบผู้มีอิทธิพลในตลาด ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าถ้าก้าวเข้าไปในวงจรของเขาแล้ว ยากที่จะถอนตัว ลุงชู สบายใจได้ ดอกเบี้ยไม่โหดหรอก ขอแค่แกจำไว้ว่า ถ้าถึงวันนัดแล้วไม่มีเงินมาไถ่คืน รถไถก็เป็นของฉัน และห้ามเบี้ยวเด็ดขาด เสี่ยมานพยิ้มเย็นๆ สายตาเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ เงินที่ได้จากการจำนำรถไถ ลุงชูไม่ได้นำไปซื้อปุ๋ยตามที่บอกป้าสาย แต่เขานำไปทุ่มกับการซื้อหวยใต้ดินกับไอ้จ้อยอย่างหนัก เพื่อหวังจะได้เงินก้อนโตมาไถ่ถอนรถไถคืน และให้เหลือพอใช้หนี้สินเดิมๆ งวดนี้ละวะ งวดนี้แหละ ที่กูจะกลับมาเป็นคน กูจะรวย ลุงชูพึมพำกับตัวเองด้วยความหวังที่ริบหรี่ แต่ยิ่งทุ่มเงินมากเท่าไหร่ ความคาดหวังก็ยิ่งพุ่งสูง จนกลายเป็นความกระหาย วันแห่งความตาย ความหวัง และแล้วก็มาถึงวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ในรอบที่ลุงชูลงเงินไปมากที่สุดในชีวิตของเขา ทั่วทั้งหมู่บ้านต่างเงียบงัน ทุกคนต่างมารวมตัวกันที่บ้านผู้ใหญ่ทอง เพื่อฟังผลผ่านโทรทัศน์เครื่องเก่าที่วางอยู่กลางศาลา ลุงชูเองก็ยืนอยู่ตรงนั้น มือเหงื่อท่วม กำโพยหวยใต้ดิน และสลากไว้แน่นใบหน้าซีดเซียวด้วยความตื่นเต้น และความกลัวปะปนกัน ป้าสายเองก็ยืนอยู่ข้างๆ แกมาที่นี่ไม่ใช่เพราะอยากรวย แต่เพราะต้องการมาคุมลุงชูให้กลับบ้านด้วยกัน และในใจลึกๆ แกก็ภาวนาให้ลุงชูไม่ถูกรางวัลอะไรเลย เพราะถ้าถูกแม้แต่บาทเดียว มันจะเป็นการตอกย้ำให้ลุงชูเชื่อในทางลัดนี้ต่อไป รางวัลที่หนึ่งคือ 925308 เสียงจากโทรทัศน์ดังลั่น ลุงชูรีบก้มลงดูโพยหวยที่ตนเองซื้อไว้ เลขท้าย3ตัวที่ลุงชูทุ่มสุดตัวคือ 309 ไม่ ไม่ใช่ ลุงชูพึมพำน้ำเสียงขาดห่วง ส่วนรางวัลเลขท้าย2ตัวคือ 49 ลุงชูแทบทรุดฮวบลงกับพื้น เลขท้ายที่ลุงชูซื้อคือ 74 ทุกอย่างจบลงแล้ว เงินก้อนสุดท้ายของชีวิตที่ได้จากการจำนำรถไถหายไปในพริบตา ลุงชูรู้สึกเหมือนถูกความมืดมนกลืนกิน ใบหน้าของเขาซีดเผลราวกับศพ ส่วนป้าสายที่ยืนอยู่ข้างๆ เห็นสภาพสามีแล้วก็ได้แต่หลับตาลงอย่างเจ็บปวด วันนั้นไม่ได้มีใครตาย แต่ความหวังทั้งหมดของลุงชูได้ตายลงแล้ว และมันได้ทิ้งไว้เพียงรอยร้าวที่รุนแรงจนยากจะประสาน ของครอบครัว พร้อมกับหนี้สินก้อนใหม่ที่รอวันถึงกำหนดชำระ หลังจากที่ลุงชูหมดตัวไปกับหวยงวดล่าสุด เขาก็กลายเป็นคนสิ้นหวังอย่างแท้จริง เขานั่งเหม่อลอยอยู่ใต้ถุนบ้านทุกวัน ไม่พูดไม่จา ไม่ยอมออกไปทำงานในไร่นาที่แห้งแล้งอีกแล้ว ป้าสายพยายามพูดคุย ปลอบโยน และตำหนิสลับกันไป แต่ลุงชูไม่รับรู้อะไรอีกแล้ว ราวกับวิญญาณได้ออกจากร่างไปแล้ว แต่ความสิ้นหวังของลุงชูไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป หนี้นอกระบบที่เขาไปกู้ยืมและจำนำรถไถไว้กับเสี่ยมานพกำลังจะถึงกำหนดชำระ เสี่ยมานพเป็นที่รู้จักกันดีในย่านนี้ว่าหน้าเลือด ใครก็ตามที่ค้างชำระกับเขาแม้แต่วันเดียว จะต้องเจอกับดอกเบี้ยที่ทบต้นทบดอกแบบโหดเหี้ยม หรือไม่ก็โดนทวงหนี้แบบไม่ปราณี วันแล้ววันเล่าที่ลุงชูต้องอยู่อย่างหวาดระแวง เสียงรถกระบะสีดำที่วิ่งผ่านหน้าบ้านแต่ละคันทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงราวกับกลองรบ เขารู้ดีว่าถ้าเสี่ยมานพมาเมื่อไหร่ จะไม่มีทางได้กลับไปอย่างง่ายดาย การมาเยือนของพญามัจจุราช บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่อากาศร้อนอ้าวอ้าวและเงียบสงัด มีรถกระบะสีดำคันใหญ่เลี้ยวเข้ามาจอดหน้าบ้านลุงชู เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นทุ่ง ลุงชูที่กำลังนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านถึงกับตัวแข็งทื่อ เสี่ยมานพก้าวลงมาจากรถพร้อมกับชายฉกรรจ์อีกสองคนในชุดเสื้อยืดสีดำลายสัก เสี่ยมานพสวมเสื้อเชิ้ตลายดอกสีฉูดฉาดสร้อยคอทองคำเส้นโตห้อยระย้าบนหน้าอก ใบหน้าอ้วนกลมของเขายิ้มเล็กน้อย แต่เป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้มีความเมตตาอยู่ในนั้นเลยแม้แต่น้อย ไงลุงชู สบายดีหรือเปล่า นี่มันเลยกำหนดมา3 วันแล้วนะ เสี่ยมานพพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่แฝงด้วยอำนาจคุกคาม ลุงชูรีบลุกขึ้นยืน ก้มตัวลงเล็กน้อยด้วยความเกรงกลัว เสี่ยมานพ ผมขอเวลาอีกสักหน่อยนะครับ ผมกำลังจะไปคุยกับทางธกสเพื่อขอสินเชื่อเพิ่มมาโปะหนี้เสี่ยก่อน ลุงชูพยายามอ้อนวอนด้วยเสียงสั่นเครือ เสี่ยมนพหัวเราะเสียงดัง พร้อมกับหันไปมองลูกน้องที่ยืนอยู่ข้างๆ ลูกน้องคนหนึ่งชื่อไอ้ป๋อง ยิ้มเยาะใส่ลุงชู ขอเวลา ลุงชู ลุงเป็นชาวนานะ ไม่ใช่ผู้จัดการธนาคาร จะเอาอะไรไปค้ำประกันอีกล่ะ ที่ดินก็จำนองไปหมดแล้วไม่ใช่เหรือ เสี่ยมนพเดินเข้าไปใกล้อีกก้าว กฎก็คือกฎ ตามสัญญา รถไถโถเก่าคันนั้น มันเป็นของฉันแล้ว ไม่นะเสี่ย อย่าเอารถไถผมไปเลยนะครับ รถไถคันนั้นมันเหมือนชีวิตผมเลยนะ ผมยังต้องใช้ทำนา ถ้าไม่มีรถไถ ผมจะเอาอะไรทำมาหากินละเสี่ย ลุงชูพยายามร้องขออย่างน่าเวทนา นั่นมันเรื่องของลุง เสี่ยมนพพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ถ้าลุงไม่อยากให้ฉันเอารถไถไป ก็เอาเงินต้นมา พร้อมกับดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นมาอีก3 วัน รวมเป็น 130,000 บาท เอามาเดี๋ยวนี้จำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วทำให้ลุงชูหน้ามืด เขาไปยืมเงินมาเพียง 80,000 แต่ตอนนี้มันกลายเป็น130,000ในเวลาไม่ถึง1 เดือน การต่อสู้ของป้าสาย จังหวะนั้นเอง ป้าสายที่แอบฟังอยู่บนบ้านมาตลอดก็เดินลงมาด้วยใบหน้าถมึงทึง ถึงแม้จะกลัวจนใจหาย แต่สัญชาตญาณความเป็นแม่และภรรยา ก็ทำให้แกกล้าเผชิญหน้า เสี่ยมนพดอกเบี้ยอะไรมันจะโหดขนาดนี้20%ต่อเดือนเลยเหรอคะ มันผิดกฎหมายนะเสี่ย เสี่ยมนพหันมามองป้าสายตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วหัวเราะเยาะ โถป้าสาย ป้าอย่ามาพูดเรื่องกฎหมายกับผมหน่อยเลย ตอนผัวป้ามาคุกเข่าขอเงินผมไปเล่นหวยนะป้าไปอยู่ไหนมา เงินที่ผมให้ไปก็มาจากน้ำพักน้ำลายของผมนะป้า นี่มันเงินบาป เงินที่ผัวป้าเอาไปแทงความฝันไงล่ะ คำพูดของเสี่ยมานพทิ่มแทงหัวใจของป้าสายอย่างแรง แต่ก็ยิ่งทำให้แกโกรธแค้น ฉันไม่มีเงินให้แกหรอกเสี่ย แต่ฉันจะไปแจ้งความ ฉันจะไปร้องเรียนที่อำเภอ ป้าสายขู่ เชิญเลยป้า แต่ก่อนที่ป้าจะไปถึงโรงพัก รถไถคันนี้ก็คงกลายเป็นเศษเหล็กไปแล้ว และอย่าลืมนะป้า นี่มันไม่ได้จบแค่นี้นะ เสี่ยมานพพูดพร้อมกับยิ้มที่มุมปากอย่างน่ากลัว ลูกน้องของเสี่ยมานพก็เดินไปที่โรงเก็บของเก่าๆ และเริ่มเข็นรถไถของลุงชูออกมา ลุงชูเห็นดังนั้นก็ร้องไห้โฮ พุ่งเข้าไปกอดล้อรถไถไว้แน่น ไม่นะโว้ย พวกมึงอย่าเอารถกูไป นี่มันชีวิตกู ลุงชูร้องลั่นด้วยความสิ้นหวัง ไอ้ป๋องใช้เท้าถีบเข้าที่สีข้างของลุงชูอย่างแรงทำให้ลุงชูถึงกับจุกจนตัวงอ พวกมันไม่สนใจเสียงร้องไห้และคำอ้อนวอนของทั้งลุงชูและป้าสาย รีบลากรถไถขึ้นท้ายรถกระบะ แล้วขับออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงฝุ่นเขาและเสียงหวีดหวิวของลมที่พัดผ่านความพังทลายของครอบครัวนี้ ความคิดสุดท้าย ลุงชูทรุดตัวลงนั่งบนดินที่แห้งแตกระแหง มือทั้งสองกำดินแน่นจนเล็บแทบหัก หมดแล้ว หมดทุกอย่างแล้วสาย นาข้าวก็แล้ง รถไถก็โดนยึด กูไม่เหลืออะไรแล้วสาย ลุงชูพึมพำกับภรรยาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ ป้าสายเดินเข้าไปกอดสามีที่นั่งร้องไห้อย่างน่าสงสาร น้ำตาของแกไหลอาบแก้มด้วยความเจ็บปวด แต่ในใจของป้าสายก็มีความคิดที่แข็งแกร่งผุดขึ้นมาว่า เรายังเหลือลูกนะชู เราต้องสู้เพื่อไอ้เมฆ แต่ลุงชูไม่ได้ยินเสียงปลอบใจของภรรยาอีกแล้ว ในห้วงความคิดของเขามีเพียงความมืดมิดและความรู้สึกผิดที่ท่วมท้น คืนนั้นลุงชูก็ยังคงเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ดวงจันทร์ดวงใหญ่ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้า เขานึกถึงชีวิตของตัวเองที่ต้องทำงานหนักมาทั้งชีวิต แต่ก็จบลงด้วยความว่างเปล่า เพราะความหวังที่ซื้อมาเป็นแผ่นกระดาษไม่กี่บาท หวยคือความฝันที่ฆ่าคนให้ตายทั้งเป็นได้จริงๆ
คืนที่ไร้แสงดาว หลังจากรถไถถูกยึดไป ชีวิตของลุงชูและป้าสายก็จมดิ่งสู่ความมืดมิดอย่างแท้จริง ลุงชูกลายเป็นคนที่ไร้เรี่ยวแรง ไม่ยอมกินข้าว ไม่ยอมพูดจา เอาแต่นั่งก้มหน้าอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ใต้ถุนบ้าน ป้าสายพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อดึงสามีกลับมา แกไปยืมเงินจากญาติพี่น้องมาเล็กน้อยเพื่อซื้ออาหารประทังชีวิต และพยายามทำตัวให้เข้มแข็งที่สุด เพื่อลูกชายที่อยู่ไกล ชู ลุกขึ้นมากินข้าวหน่อยเถอะ ถึงรถไถจะไปแล้ว แต่เราก็ยังเหลือสองมือนะ เรายังเหลือบ้าน เรายังเหลือไอ้เมฆนะชู พรุ่งนี้ฉันจะลองไปขอยืมรถไถจากผู้ใหญ่ทองมาไถนาสักหน่อยนะป้าสายพยายามพูดให้กำลังใจ แต่ลุงชูไม่ตอบสนอง สิ่งที่ป้าสายไม่รู้คือ หนี้สินที่ลุงชูซ่อนไว้นั้น มันใหญ่หลวงกว่าที่แกคาดคิดไว้มาก เงินที่ยืมจากเสี่ยมานพเพื่อเล่นหวย ไม่ได้มีแค่ก้อนเดียว แต่ยังมีหนี้สินจากบ่อนไก่เล็กๆ ในหมู่บ้าน ที่ลุงชูเคยแอบไปเล่น เพื่อหาเงินมาต่อทุนหวยอีก รวมถึงหนี้ที่ค้างจ่ายกับเจ๊สมศรีค่าซื้อหวยใต้ดินที่สะสมมานาน จดหมายฉบับสุดท้าย บ่ายวันต่อมา มีเด็กชายคนหนึ่งมาพร้อมกับซองจดหมายสีขาวขุ่นที่จ่าหน้าซองถึงลุงชู มันเป็นจดหมายจากสำนักงานทนายความของเสี่ยมานพป้าสายเปิดอ่านจดหมายด้วยมือที่สั่นเทา จดหมายระบุว่า นอกจากหนี้รถไถแล้ว ลุงชูยังได้เซ็นสัญญากู้ยืมเงินเพิ่มเติมอีกก้อนหนึ่ง และถ้าไม่ชำระเงินภายในสิ้นเดือนนี้ บ้านและที่ดินผืนนี้ก็จะถูกยึดไป เพื่อชดใช้หนี้ ไม่จริง ลุงชู แกไปเซ็นสัญญาบ้าบออะไรอีกป้าสายน้ำตาไหลพราก จ้องมองไปที่ลุงชูที่นั่งอยู่ใกล้ๆด้วยความตกใจจนพูดไม่ออก ลุงชูเงยหน้าขึ้นมามองป้าสาย ดวงตาแดงก่ำไร้แวว มันจบแล้วสาย มันจบแล้ว ไอ้หวยบ้า กูคิดว่ามันจะช่วยกู ที่ไหนได้ มันจะพรากทุกอย่างไปจากกูป้าสายก้มลงกอดสามีอย่างอ่อนแรง ไม่นะชู ไม่นะ เรายังมีทางอื่น เราจะไปหาไอ้เมฆ เราจะไปอยู่กับลูก แต่คำพูดนั้นไม่ได้เข้าถึงจิตใจที่พังทลายของลุงชูแล้ว ความรู้สึกผิดต่อภรรยาและลูกชาย มันกัดกินเขาจนไม่เหลือความเป็นคน ความกลัวที่จะกลายเป็นคนไร้บ้านในวัยใกล้ฝั่งมันหนักอึ้ง จนแบกรับไม่ไหว การตัดสินใจที่ไร้ทางกลับ คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดที่เงียบเหงาที่สุดในหมู่บ้าน ลุงชูลุกขึ้นจากที่นอนอย่างแผ่วๆป้าสายนอนหลับไปแล้วด้วยความอ่อนเพลียจากการร้องไห้มาทั้งวัน ลุงชูเดินไปที่หิ้งพระ ก้มลงกราบพระด้วยความสำนึกผิดในบาปที่ก่อไว้ แล้วเดินไปที่มุมห้องเพื่อหยิบเส้นเชือกเส้นหนึ่ง ที่ใช้สำหรับมัดฟางข้าว เขาเดินออกไปนอกบ้าน ไปยืนอยู่กลางทุ่งนาที่แตกระแหง และเต็มไปด้วยรอยร้าวของความผิดหวัง เขาไม่ได้มองขึ้นไปบนฟ้า แต่ก็มองดูผืนดินที่เขาผูกพันมาทั้งชีวิต แล้วภาพความทรงจำก็ย้อนกลับมา ภาพที่เขากับป้าสายช่วยกันลงกล้า ภาพไอ้เมฆวิ่งเล่นอยู่บนคันนา และภาพที่เขานั่งฝันถึงรางวัลที่หนึ่งด้วยใบหน้าที่มีความสุข ความสุขที่ซื้อด้วยกระดาษใบเดียว และความจริงที่ฆ่าเขาได้จริงๆ เขาหยิบเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลใบสุดท้ายที่เขายังเก็บไว้ออกมาดู มันเป็นเลขที่เขาซื้อด้วยเงินก้อนสุดท้าย สลากใบนั้นถูกยับยูยีในมือของเขา เขาฉีกมันออกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วปล่อยให้มันปลิวไปกับสายลมแห่งความว่างเปล่า ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้น ลุงชูได้ตัดสินใจครั้งสุดท้ายของชีวิต เขาเลือกที่จะจบเรื่องราวทั้งหมด เพื่อไม่ต้องเผชิญหน้ากับความอับอายที่จะต้องกลายเป็นคนไร้บ้าน และความจริงที่เขาไม่สามารถมองหน้าลูกชายได้อีกต่อไป รุ่งอรุณแห่งความเจ็บปวด เช้าวันรุ่งขึ้น ป้าสายตื่นขึ้นมาไม่พบสามี แกออกตามหาทั่วบ้านจนกระทั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง ไปยังต้นมะม่วงใหญ่ที่อยู่ท้ายทุ่งนา ป้าสายกรีดร้องออกมาด้วยเสียงที่บาดลึกถึงขั้วหัวใจ ชาวบ้านที่ได้ยินเสียง ต่างวิ่งกรูกันเข้ามาดูภาพที่น่าสยดสยอง ลุงชูแขวนคอตายอยู่ที่กิ่งมะม่วงใหญ่ ใบหน้าของเขาซีดเสียว และมือที่หยาบกรานของเขากำดินที่แห้งแล้งไว้แน่น ในมือของลุงชูมีกระดาษแผ่นเล็กๆ ที่เขียนหวัดๆไว้ว่า ขอโทษนะสาย ขอโทษไอ้เมฆ พ่อเกิดมาจนเกินไป และพ่อ พ่อตายเพราะหวย ข่าวการตายของลุงชูแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านต่างมามุงดูด้วยความเวทนาและหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าพูดเรื่องหวยอีกในวันนั้น แต่ทุกคนรู้ดีว่า การตัดสินใจครั้งสุดท้ายของลุงชู ไม่ได้เกิดจากความจนเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากกับดักของความหวังที่สังคมนี้สร้างขึ้นมา ไม่กี่วันต่อมา ไอ้เมฆเดินทางกลับมาจากกรุงเทพ เขาเห็นบ้านที่ทรุดโทรมและนาที่แห้งแล้ง เขาไม่ทันได้กราบศพพ่อเป็นครั้งสุดท้าย เขาเดินไปยืนอยู่กลางนาที่แตกระแหง มือของเขากำแน่น น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความคับแค้นใจต่อโชคชะตา และต่อกระดาษใบเดียวที่พรากพ่อของเขาไปตลอดกาล กระดาษใบเดียว พ่อบอกว่ามันคือความฝัน แต่ทำไมมันถึงกลายเป็นพญามัจจุราชไปได้ เรื่องราวของลุงชูจบลงแล้ว แต่เรื่องราวของความยากจน ความหวัง และหายนะจากการพนัน ก็ยังคงดำเนินต่อไปในอีกหลายร้อย หลายพันหมู่บ้านทั่วประเทศตราบใดที่คนยังฝันถึงทางลัด ตราบนั้น หวยก็ยังคงเป็นความตายที่เงียบสงั่นของคนไทยอีกหลายคน